สวัสดีครับวันนี้มาตลาดธนบุรี เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่ามีอะไรกินบ้างนะกว่าจะหาที่จอดรถได้เลยมาจอดตรงเนี้ยที่จอดรถร้อยคันห้าร้อยคันก็ข้างในเต็มหมดนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูมีอะไรบ้างโอ้เดี๋ยวเต็มเลย ศูนย์อาหารคนเต็มมากดูเลย ดูเลย โอ้โหไม่เป็นใครเลย เดี๋ยวผมนี่มันมันไก่เลยโยเนี่ยมันมันไก่ ที่มันดันตับอ่ะแต่เขาหมดแล้วมั้งวันนี้เขาหยุดเลย มันมันไก่หยุดนะครับเนี่ยผมหวังผมเลยมีแอนเดี๋ยวพวกไก่ เดี๋ยวเดินมาเอาเดี๋ยวเดินมาเอา กินครับน้ำยาปู ลองดู กินน้ำยาปูฉีก เลย เรียบร้อยนี่เรียบร้อยครับน้ำยาปูฉีก ไปแล้วครับคั่วไก่ของ แอนคั่วไก่ นี่ เอวิสุกี้ ลองดู เอาสุกี้เนื้อน้ำครับ สุกี้เอวิสเสร็จแล้วมา กินสุกี้เอวิสดู ดูนะลองชิมดู โอ้อร่อยเหมือนเดิม ฟันฉุยโอเคแอน ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เดี๋ยวจะพวกแค่นี้นะเมียผมล่อไปชิมดูนี่ อือหือ โอ้อร่อยว่ะ ใช้ได้ อืมปูภูเก็ต อืม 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 อร่อยครับครับปูข้าวขาหมูครับดูนี่ กำลังกินในนี่เดี๋ยวขนมจีนนะแต่โอ้โหมันเปิดเพลงโคตรดังเลยถ้าเปิดหาหาเลย ดังเกิน เปิดแล้วมันดังนะเนี่ยกินเนี่ย แทนที่คนจะคุยกันได้ยินนะไม่ได้ยิน เพลงโคตรดังกินนะอร่อย ข้าวโพดดู โอ้น่ากินมากนั่นข้าวขาหมู โอ้แล้วนี่คั่วไก่ คั่วไก่เบิ้ลนะครับดู คั่วไก่เบิ้ลสองอ่ะเดี๋ยวดู ใส่เข้าไป เมื่อกี้เมียผมกินหมดแล้วนะ ผมเลยไม่ได้กินเลย ลองชิมดูแอนก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เอออร่อยว่ะ จริงไม่หอมกลิ่นกระทะ อืม ชิมขาหมูอ่ะ ดู
คนไม่เยอะแล้ว
ขาหมู อืม เออ ชื่อร้านอะไรไม่รู้ นี่ ดู อืม วันนี้มาตลาดธนบุรีนั่นเนี่ยอิ่มกินลูกศิษย์แนะนำร้านสมศักดิ์ปูอ่ะปูอบเดี๋ยวไว้งวดหน้า ผม สั่งกินอิ่มแล้วนะ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้าน รถเยอะมากโอ้โหที่จอดรถห้าร้อยคันนะ เออคนมาเยอะไม่พอข้างในระบบอาหารก็เหมือนทำเหมือนสิงคโปร์นะ ก็คือกินเสร็จแล้วต้องยกไปวาง ยกไปวางรถเก็บเนี่ย ดูดิเก็บ โอเค วันเดี๋ยวมาใหม่วันนี้กินมีหมึกหมึกมันไก่ด้วยเนี่ยหมึกมันไก่โหโคตรอยากกินเลยแต่วันนี้ก็ปิด ตับอะน่ากินนะโอเคมาตามสวัสดีครับ